เดี๋ยวเรามาดูที่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชที่อาคารนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นโซน จัดโซนสีเขียว
อันนี้ก็คือ
นะคะ
ภาษา พันธุ์พืช สวน
เป็นพันไม้นะคะ หายากนะคะ
น้ำตา ล กลางฟ้า
ตะเคียนทอง ตะเคียน
โอตาลอนุรักษ์
ใบใหญ่ พับพา
ตลาด
ยางเหียงค่ะ นี่เป็นยางเหียงนะคะ ตัวนี้จะเป็น คำหมอกหลวงค่ะ เป็นพันไม้นะคะ ที่หายากนะคะ
เป็นพันธุ์
อันทรชิตยางเกรด
นี่ก็เป็นพันธุ์ใหม่ พันธุ์พืชใหม่ เป็น
จะมีการจัดแสดงอยู่นะคะ จะมี2ชั้นค่ะ ในส่วนของประตูทำเป็นกิมมิคดีมากเลย เป็นเหมือนโครงกระดูก นะคะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนนี้ก็จะให้ถ่ายภาพได้ด้วย ก่อหิน เขาจะอธิบายชื่อทางวิทยาศาสตร์ ชื่อวง และก็ลักษณะทางพฤกษศาสตร์พร้อมทั้งประโยชน์ด้วยนะคะ ในส่วนของก่อหินก็คือตำรายาไทยรากไม้เอาไว้ต้มดื่มนั่นแหละค่ะ แก้ปัสสาวะขัดนะคะ ผลแก่ก็สามารถรับประทานได้นำเมล็ดมาต้มนะคะ หรือคั่วให้สุกก่อน นะคะ
ประตูนี่เป็นกระดูกใหม่เลย เป็นกระดูกเขามา
ซ่านใบเล็กนะคะ เคยเห็นไหมคะ ติ้วขาว
โอเค เราจะเอามาสองไทย กดค่อยๆเด้อ
ได้ ช้างนวม
กดดูเด้อสีขาวเด้อ สีขาวเด้อ
อันนี้เป็นม่วง